สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงอ่ะมาดูกันซิว่าโชคที่จะหล่นทับคุณในช่วงเนี้ย คือโชคทางด้านใดนะคะโชคที่จะหล่นทับคุณในช่วงเนี้ยคือโชคทางด้านใดนะคะอ่ะเช่นเดิมเป็น Random นะพลังงานโดยรวม เป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะใช้วิทยาในการรับชมและการรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องบอกเลยว่าช่องของเราเน้นๆย้ำเลยเป็นช่องของความเชื่อเท่านั้นนะคะถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้พลังงานในคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะแล้วไปดูอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นนะคะถ้าไม่เชื่อไม่ต้องมาดูให้เสียเวลาเนาะอ่ะโอเคไหม เอามาดูกันซิว่า โชค ที่จะหล่นทับคุณในช่วงเนี้ย คือโชคทางด้านใดนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะดูเพื่อเป็นแนวทางหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks รัวๆให้เลยก็ได้นะจ๊ะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนนะขอ ดวงของคนที่ตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้จนจบหน่อยว่าโชคที่จะหล่นทับ เขาในช่วงเนี้ยเป็นโชคทางด้านใด นะโชคที่จะหล่นทับ เขาคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยด้วยความตั้งใจในช่วงนี้คือโชคทางด้านใดขอก่อน10ใบแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โชคที่จะหล่นทับคุณในช่วงนี้คือโชคทางด้านใดนะคะ ใบแรกขอดูพลังงานของคนที่ชมคลิปนี้หน่อยค่ะโอ้อัศวินไม้เท้า พลังงานดีพลังงานดี นะพลังงานของคนที่กำลังจะก้าวหน้าพลังงานของคนที่กำลังจะมีแบบกำลังลงมือทำอะไรสักอย่างกำลัง take action อะไรบางสิ่งบางอย่างพลังงานของคนที่แบบ กำลังมีความก้าวหน้าโฟกัสความก้าวหน้านะในเรื่องการงานนะในเรื่องการงานความสำเร็จในเรื่องการงานคนขยันคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะมี passion มีไฟในการทำงานคนที่โฟกัสเรื่องความก้าวหน้าของชีวิต นะคนที่มีแบบมีความทะเยอทะยานนะอยากจะสำเร็จอยากจะก้าวหน้าอยากจะมุ่งไปข้างหน้าอยากทำอะไรให้มันแบบถึงจุดประสงค์นะโอ้ยไพ่ดีนะอัศวินไม้เท้ามาดูกันหน่อยว่าณช่วงเวลานี้ โชคที่จะหล่นทับคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรนะทางด้านใดนะโชคของคุณนะที่จะหล่นทับคุณเนี่ยเป็นโชคด้านใดกันในช่วงเวลานี้ <laughs> ดาบ10ดาบหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเหนื่อยมาเยอะเจอมามากสารพัดเหตุการณ์นะไพ่10ดาบต้องบอกเลยเป็นไพ่พลังงานของคนที่โอ้ เจอมาสารพัดแล้วแม่เจอมาหลายรูปแบบแล้วแม่เนาะไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่น เนาะเจอมาสารพัดแล้วแม่หลายรูปแบบเหลือเกินหลายบททดสอบเหลือเกินนะโอ้โห10ดาบเจ็บมาเยอะแล้วแม่นะเป็นไพ่ของคนที่เคยมีความบาดเจ็บ บาดเจ็บเรื่องอะไรเรื่องอะไรก็สารพัดเรื่องอ่ะนะอ่ะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสิ้นสุดแล้วดาบเล่มที่10มาแล้วจบสิ้นสักทีเนาะจบปัญหาสักที นะเป็นพลังงานที่แบบโอ้เป็นไพ่ของคนที่แบบ ดวงของคนที่พ้นเคราะห์นะเนี่ยเดทจบสิ้นจริงๆอู๋ ต้องบอกเลย10ดาบแล้วก็เดทจบสิ้นจริงๆนะโอ้ต่อจากนี้ไปชีวิตเหมือนตายแล้วได้เกิดใหม่ ต่อจากนี้ไปมันเป็นการ transformer เป็นการที่แบบเจิดจรัสประภัสสรแล้วนะเลิศหรูเลิศหรูดูดีแล้วนะโอ้คุณเก่งมากเลยคุณอดทนทรหดคุณผ่านทุก season คุณผ่านโอ้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโรคร้ายๆมาผ่านเรื่องราวสารพัดเรื่องเลยเนาะผ่านแบบ โอ้เจอมาเยอะอะประสบการณ์ชีวิตหลากหลายประสบการณ์ชีวิตหลากหลายนะบอกเลยจบสิ้นสิ้นสุดสิ้นสุดคามาสิ้นสุดเคราะห์กรรมสิ้นสุดเรื่องราวร้ายๆสิ้นสุด เจ้ากรรมนายเวรสิ้นสุดเวรกรรมโอ้เนาะ อ่ะ อัศวินไม้10ดาบเดสโอ้สิ้นสุดจบสิ้นโอ้นะบางคนนะต้องบอกเลยนะบางคนก็แบบ คือมันสิ้นสุดอะสิ้นสุดอะไรที่แบบไม่ดีแล้วแหละนะมันเป็นพลังงานที่คือคนนะบางคนนะ คุณแบบมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันอยู่อย่างเนี้ยฉันมีความสุขแล้วนะขอแค่ชีวิตอะมันจบสิ้นกับเรื่องราวร้ายๆจบสิ้นกับปัญหาจบสิ้นกับวิบากกรรมจบสิ้นกับคนคนนี้จบสิ้นกับเรื่องเรื่องนี้คือมันเหมือนแบบโอ้ยมีแบบเนี่ยมันสิ้นสุดประมาณนั้นเลยนะแล้วคุณคือนี่แหละคือโชคของคุณอีกด้านหนึ่งนะนี่คือโชคของคุณอีกด้านหนึ่งเลยนะบอกเลยมาดูใบต่อไปกันซิว่าโอ้ยสองไม้เท้า ทางไกลการรอคอย โอ้การงาน คนช่วยเหลือกัลยาณมิตร หุ้นส่วน support โซเชียลออนไลน์ เวอร์ไวเว็บต่างๆ ต่างประเทศ นี่บอกเลยเด่น บอกเลยว่าเด่น โชค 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 นะ โชคที่จะหล่นทับคุณเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอนนะ สิ้นสุดวิบากกรรม สิ้นสุดเคราะห์กรรม สิ้นสุดเรื่องร้ายๆสิ้นสุดอะไรที่มันไม่ดี ต่อจากนี้ชีวิตเนี่ยเหมือนตายแล้วได้เกิดใหม่ชีวิตได้ฟื้นฟูศักยภาพอุ๊ยอนาคตเลิศอนาคตปัง อนาคตหรูนะ ใครรอการเดินทางไกลมีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือใครรอที่จะรับข่าวดีทางไกล รอเงินต่างประเทศ รอเงินทางไกล รอติดต่อดีลงานทางไกล ธุรกิจทางไกล ธุรกิจระหว่างประเทศ อะไรอย่างเนี้ยเลิศนะ หรือบางคนไม่ได้ไปไหนหรอก อยู่บ้านอยู่กับที่ แต่มีการทำงานออกสื่อออกนู่นออกนี่ออกนั่นนะเลิศหรูใครที่ดีลกับคนทางไกลมีโอกาสนะจ๊ะ จะได้ข่าวดีนะคะ บอกเลย Page of Swords เด็กดาบ เด็กดาบสิ่งที่คุณพยายามต่อสู้มาตลอด สิ่งที่คุณพยายามต่อสู้มาตลอด สิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทมาตลอด สิ่งที่คุณพยายาม มาตลอด นะ นะ นี่บอกเลย คุณสู้ได้ คุณรอด คุณแบบเอาอยู่อ่ะ นะ คุณนะเป็นคนสู้ชีวิตนะ เป็นคนที่เจออะไรมาเยอะแยะหลายรูปแบบแล้วเนี่ย เห็นไหมคือมันเป็นมันขึ้นมาประมาณว่าเนี่ยสิ่งที่คุณต่อสู้มา สิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมา สิ่งที่คุณพยายามมา คุณก็จะได้แล้วนะคะ บอกเลยแปดไม้เท้า มันจะก้าวหน้า มันจะเจริญรุ่งเรืองนะ มันจะมีโอกาสขยับขยาย มันจะมีโอกาสไปข้างหน้า มันจะมีโอกาสไปในทางที่ดี มีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดีโอ้โชค ใครที่รอการติดต่อแล้วคนจากคนทางไกลอ่ะโอ้นะ คุณจะได้รับการติดต่อนั้นๆเนาะ คือมันจะมีอะไรสักอย่างที่กำลังจะติดต่อเข้ามาแต่เป็นเรื่องราวที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีนะแปดไม้เท้าคือความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานมีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน หรือมีโอกาสได้รับข่าวสารดีๆ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ โอ้ตอนนี้ฝนตกแล้วเนี่ยนะบ้านใครฝนตกบ้างฝนกำลังตกเลยเนี่ยกำลังจะเริ่มตกแล้วนะอ่ะทนฟังหน่อย ระหว่างเสียงฝนกับเสียงคน <laughs> เนาะแปดไม้เท้าไพ่ดีนะไพ่ก้าวหน้าเกิดขึ้นในโชคที่จะหล่นทับคุณในเรื่องเนี้ยอุ้ยเรื่องการงานแปดไม้ราชินีไม้การงานเขาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องการงาน ใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับข่าวดี มีโอกาสได้รับตำแหน่ง มีโอกาสปรับตำแหน่ง มีโอกาสขยับขยาย การงานมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางเรื่องการงานจะประสบความสำเร็จช่วงนี้จะมีไอเดียที่ดีมีเสน่ห์ด้วยนะมีเสน่ห์ด้วยแล้วใครเป็นระดับหัวหน้าระดับ Big Boss ต่างๆ ระดับสูงระดับบนต่างๆ โอดีเลิศดีเลิศนะไปได้ดีไปได้สวยรุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญนะคะ ส่วนใครที่รอปรับตำแหน่งรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะมีลุ้นนะต้องบอกเลยว่ามีลุ้นนะมีลุ้นนะได้ตำแหน่งนะคะได้ตำแหน่งโอมงลงนะโอ้การงานดีการงานเด่นการงานเลิศหรูดูแพงหน่อยนะคะช่วงนี้จะดูดีหน่อยนะเรื่องการงานนะเรื่องการงานดูแล้วแบบโอเค นะโอเคระดับหนึ่งนะราชินีไม้อะระดับดีเลยแหละเนาะ โอ้ห้าดาบ ห้าดาบ หก ดาบห้าดาบหกดาบปัญหากำลังจะคลี่คลายนะสิ่งที่มันเป็นปัญหามาช้านานสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคกับชีวิตมาช้านานสิ่งที่มันรู้สึกว่า โอ้มันเป็นมรสุมชีวิตมาช้านานเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลายนะมันกำลังจะคลี่คลายคุณกำลังจะได้แบบ ชิวๆแล้วอะนะมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะคลี่คลายนะคือนั่นไม่ถึงว่าถ้าบางคนหลายๆคนเนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างๆกำลังจะคลี่คลายเนี่ยมันก็เหมือนแบบได้โชคนะมันก็เหมือนคือโชคดีทางด้านนี้อะโชคหล่นทับ Wheel of Fortune ดวงมันกำลังจะขึ้นดวงมันกำลังจะเปลี่ยนนะโอ้ยฝนมาหนักมากอะแม่ <laughs> นะอะฟังหน่อยนะ Wheel of Fortune เขาบอกว่าดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนดวงคุณกำลังจะโชคดีชะตากำลังจะเปลี่ยนจาก5ดาบ6ดาบคือจะคลี่คลายและปัญหาจะคลี่คลายและสถานการณ์จะคลี่คลายและเรื่องร้ายๆจะคลี่คลายและสมรสุมชีวิตสงครามชีวิตจะคลี่คลายแล้ว Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าเนี่ยต่อจากนี้ชีวิตมันจะดีขึ้นชีวิตมันจะเลิศขึ้นชีวิตมันจะปังขึ้นนะ อ่ะ ได้ยินไหมอ่ะบางคนอ่ะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสมีลุ้นอยู่นะคะโอ้ยฝนตกแรงมากอะแม่นะอ่ะขออีก5ใบเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะ ฟังหน่อยนะคือ Wheel of Fortune ออกมาบอกนะใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณมีโอกาสจะมีโชคมีดวงในช่วงนี้ Strength คุณจะผ่านทุก season คุณจะผ่านความทุกข์ยากไปได้คุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้นะแล้วคุณจะสามารถปกครองบุตรบริวารได้ปกครองลูกน้องได้แล้วคุณจะสามารถเขาเรียกว่าแก้ไขเหตุการณ์ปัญหาต่างๆได้นะไพ่ Strength โอ้ยหกเหรียญ หกเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะต้องบอกเลยคุณจะมีโชคมีลาภมีดวงคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ตามมาด้วย แปด ถ้วย คุณกำลังจะได้เดินออกจากสิ่งที่ไม่ดี เดินออกจากความยากลำบาก จะได้หันหลังให้กับสิ่งไม่ดี ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะอ๋อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะ ช่วงนี้ให้กรวดน้ำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย หรือไปสถานที่ใกล้ๆน้ำหน่อยนะคะ แล้วช่วงนี้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงนะ คุณจะมีโชคลาภนะ โชคลาภจะได้มาจาก คนอายุน้อยนะ แล้วได้มาจากบุญกุศลที่เคยสร้างเคยทำด้วย แล้วต้องสัญญานะ ถ้าคุณมีโชคมีลาภไม่ว่าจะมากหรือน้อย ขอให้เอาโชคที่คุณได้เนี่ยไปทำบุญแบ่งไปทำบุญบ้างทำมากก็ได้ทำน้อยก็ได้ตามกำลังของเรานะ คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะ สื่อคือเด็กให้โชค สื่อคือการไปทำบุญ เลขทำบุญใบเซียมซี อะไรประมาณนี้นะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะมี คุณจะได้หันหลังให้กับสถานการณ์ที่ไม่ดี หันหลังให้กับเรื่องราวร้ายๆคุณจะได้เดินออกจากเรื่องราวที่มันปวดใจ เรื่องราวที่มันไม่ดีนะไพ่เจ็ดถ้วยมาคุณกำลังจะได้ ฝันคุณกำลังจะเป็นจริงนะ หลายๆ คนจะมีโชค มีความมีโชคแบบฟลุกๆนะ หลายๆ คนจะมีโชคแบบฟลุกๆ หลายๆ คนจะได้เงินเห็นไหมพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะอะไรก็ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนี่เลิศมากเลยนะทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือว่าไปสถานที่ใกล้ๆน้ำหรือว่าอะไรเกี่ยวกับน้ำหรือว่าการกรวดน้ำก็ได้นะ หรือการบริจาคน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้โอ้เลิศนะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนการทำบุญส่งผลเห็นไหมแล้วดวงมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วช่วงนี้ Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นกงล้อแห่งดวงชะตาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยดวงของคุณอ่ะมันเปลี่ยนแล้วนะ มันถูกสะสางชำระล้างแล้วนะ มันหมดเคราะห์วิบากกรรมแล้วนะ มันหมดปัญหาที่มันไม่โอเคแล้วนะ และดวงมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะ แล้วคุณก็กำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะสมหวังในอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนะ นี่คือโชคที่จะหล่นทับคุณในช่วงนี้นะคะอ่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองก็แล้วกันนะ ประสบความสำเร็จทุกด้านนะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ เทพพรหมครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ